ค่ะ
ผู้ใหญ่ แล้วก็
ถ่ายวิดีโอ
อะไรอ่ะ
เรียนท่านประธานในพิธีท่านวิรัตนาคเมือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวงคอง ท่านว่าที่ร้อยตรีศักดาจงอยู่เย็น ปลัดอำเภอพรหมวิราม และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการนะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมณรงค์จันทร์ชื่นนะครับกำนันตำบลศรีพิรมนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจุเรรัตน์ดีเทียนอินนะคะ ก็เป็นเพื่อนนะคะที่ทำงานของโค้ชหลุยแล้วก็ครูทรายนะคะ หรือครูเล็กครูทรายนั่นเองค่ะ
ครับท่านครับพิธีกรขออนุญาตยืนห่างกันนิดนึงครับเพราะว่ามาต่างพื้นที่เนาะ ก็ยังไม่รู้จักกันแล้วก็ต้องรักษาการ นะเพราะว่า บอกพิธีกรนะครับก็ช่วยพูดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องมาตรการนะครับโดยเฉพาะ วันนี้ก็เป็นงานใหญ่พอสมควรท่านผู้ใหญ่เดวิดอ้วนพวมนะครับท่านจัดโต๊ะจีนไว้ต้อนรับท่านประมาณ100 โต๊ะนะครับก็เรียนเชิญครับท่านผู้เกียรติครับท่านยังหาที่นั่งไม่ได้ครับก็เรียน อย่างด้านในยังมีอยู่นะครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้เนาะก็บรรยากาศนะคะชื่นมื่นตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็ป้ามี่รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับนะคะ รับเกียรติทุกท่านนะคะมาเป็นเกียรตินะคะให้กับนะคะคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้นะคะทั้งคุณเล็กคุณซาย คู่บ่าวสาวที่นะคะทั้งสวยทั้งหล่อจริงไหมคะ
ครับผมท่านพิธีกรครับเมื่อเช้าก็มีพิธีสงฆ์นะครับแล้วก็ในช่วงสายๆก็จะมีท่านประธานในพิธีในช่วงเช้านะครับทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกและท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี นะครับในช่วงเช้าแล้วก็ท่านสสนพพลเหลืองทองนารานะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2จังหวัดพิษณุโลกท่านให้เกียรติมาเมื่อ พิธีการช่วงเช้านะครับ
โอเคค่ะสำหรับพิธีการในช่วงเช้านะคะก็มีทั้งตั้งแต่เริ่มต้นนะคะการตักบาตรนะคะซึ่งเขาเรียกว่าตักบาตร ร่วมขันเนาะแล้วก็เป็นการนะคะร่วมสร้างบุญนะคะให้กับคู่บ่าวสาวนะคะแล้วก็มีพิธีนะคะในการแห่ขันหมากนะคะซึ่งนะคะเจ้าบ่าวนะคะเตรียมให้กับเจ้าสาวได้นะคะสมเกียรติมากๆเลยค่ะ
ครับท่านพิธีกรครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรียนเชิญท่านพิธีกรเชิญคู่บ่าวสาวนะครับขึ้นบนเวทีครับ
ได้ค่ะสวัสดีนะคะทุกท่านนะคะก่อนที่นะคะป้อมมี่จะเชิญนะคะทุกท่านให้เข้าสู่พิธีการลำดับถัดไปนะคะขออนุญาตนะคะแนะนำให้ทุกท่านนะคะได้รู้จักนะคะ ให้ได้รู้จักนะคะกับเจ้าบ่าวของเรานะคะ ชื่อคุณวัชรเพชรอภิพัฒนภาชัยโชตินะคะ เป็นบุตรของคุณพ่อสุภการและคุณแม่ชนารัตน์นะคะ อภิพัฒนภาชัยโชตินะคะ ปัจจุบันนะคะท่านทำงานนะคะในตำแหน่งวิศวกรการผลิตนะคะ บริษัทเครื่องสำอางส่งออกนะคะ แล้วก็เป็นหัวหน้าแผนกวิศวกรนะคะ ควบคุมดูแลการผลิตพลาสติกครึ่งรูปนะคะ เพื่อใช้ในกระบวนการผลิตเลนระดับโลกเลยนะคะ ประสบการณ์ทำงานนะคะมามากกว่า 11 ปีนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ เครื่องสำอางการส่งออกในประเทศชื่อโซมีคอสเมติกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องสำอางนะคะ และเมคอัพนะคะเพื่อการส่งออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำความรู้จัก
แทนเหมือน power bank ครับ
นะคะ กับเจ้าสาวของเรา
แล้วก็แค่ตรงหัวมันจะต่างกันแค่นั้น
กับเจ้าสาวของเรานะคะ
ของผม
ชื่อคุณสิริวัลอ้วนท้วมนะคะ เป็นบุตรนะคะของผู้ใหญ่เดวิดนะคะ และคุณแม่บัวตัดอ้วนท้วมนะคะ ปัจจุบันนะคะท่านทำงานนะคะในตำแหน่ง Quality Manager นะคะผู้จัดการฝ่ายคุณภาพบริหารระบบ และควบคุมงานวิจัยพัฒนาดูแลระบบ ISO ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ แล้วก็เป็นผู้บริหารวางแผนองค์กรนะคะ ดูแลทั้งไทยและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเลยค่ะ ประสบการณ์นะคะทำงานมากกว่า 10 ปีนะคะ แล้วก็ในวันนี้
สายเฉย ใช่ มันต่างกันที่สายเฉย
ก็ในลำดับถัดไปนะคะก็มีขอนะคะให้ทุกท่านนะคะได้รู้จักกับท่านประธานในพิธีนะคะ
สำหรับท่านประธานพิธีในวันนี้นะครับในช่วงค่ำนะครับฉลองมงคลสมรสนะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุงค้องนะครับ ท่านวิรัตนาคเมืองนะครับ แล้วก็ท่านรองประธาน ในพิธีในวันนี้ได้รับเกียรติจากตัวแทนท่านนายอำเภอนะครับ ท่านสมศักดิ์ชุ่มแจ่มนะครับ ท่านมอบหมายให้ท่าน ว่าที่ร้อยตรีศักดาจงอยู่เย็นนะครับ วันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็นตัวแทนท่านนายอำเภอพรหมพิรามนะครับ ก็ลำดับต่อไปเชิญคู่บ่าวสาวขึ้นบนเวทีครับ